สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็น เพิ่มผู้ติดตามค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรา เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 1,000 บาทขึ้นไป แล้วโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ ก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอป ChillPay ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ20 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 5,000 บาทขึ้นไป แล้วโบนัสเพิ่มอีก 5% ด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แจ้งปัญหาอะไรใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจหรือได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ไปดูยอด Follow เนาะ เดี๋ยวซูมให้นะคะ ตรงนี้นะยอด Follow ก็มีอยู่ 7 คนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ อย่างที่สถานะบอกไปค่ะว่ากำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวให้เวลาทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเราจนมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด follow ของเราขึ้นมาเลยดีกว่านะคะ ค่ะตอนนี้ยอด follow ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 7 คนเนาะก็ขึ้นมาเป็น 114 คนกันแล้วค่ะ ก็ที่พักไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้รอนานอะไรมากเลยนะคะ แค่แป๊บเดียวเองค่ะ เขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ หากเกินมานิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะทางเว็บไซต์เขาก็มีการแถมให้เราด้วยนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ